สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ นับถอยหลังอีกเพียง 3 วันเนาะ4 วันละกัน นับถอยหลังอีกแค่ 4 วันนะครับ วันที่ 2 พฤศจิกาแล้วก็วันที่ 3 พฤศจิกา กำหนดแข่งขัน ปืนลูกกรด ปืนลูกซอง แล้วก็ปืนสั้นนะครับ มีกีฬาหลายชนิดให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกร่วมแข่งขันกันที่ สนาม ภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เป็ดนักล่ามีอุปกรณ์ ที่ประกอบกับตัวปืนมานำเสนอเนาะ นอกจากพันท้าย ซึ่งสามารถที่จะปรับแต่งหรือว่าเปลี่ยนใหม่ได้ แมตช์นี้เป็ดนักล่า ลงมือ ทำพันท้ายขึ้นใหม่นะครับ เพื่อที่จะใช้แข่งขัน ร่วมกับ สมาชิก ในแมตช์นี้ รุ่นลำหนา ไม่จำกัดการตกแต่งนะครับ รุ่นลำบางไม่จำกัดการตกแต่ง ไม่จำกัดกล้องเล็ง หมอนทรายขาทราย ไม่จำกัดน้ำหนักนะครับ งานนี้ไม่มีการชั่งน้ำหนัก ไม่จำกัดลูกกระสุน ที่จะมาแนะนำก็คือขาทรายนะครับ ขาทรายที่ นำมาประกอบตัวปืนวันนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขาทรายที่ ได้มาจากคุณแจ็ค มี ตัวเสริมซึ่งสามารถ ยึดติดกับรางพิคาตินี่หรือว่าราง 20 มิล ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ ยึดติดกับ ต่อหูกวินได้เลย เป็นขาทรายที่ เป็นนักล่าเปรียบเทียบแล้วน่าจะเป็นตัวก๊อปนะครับ น่าจะเป็นตัวก๊อป ขาทรายแฮร์ริส ราคา 5,000 กว่าบาท ของเป็ดนักล่ามีคนขโมยก็เลยไม่ได้เปรียบเทียบ แต่ด้วยคุณสมบัตินะครับ ความแข็งแรง ความ ยืดหยุ่นของสปริง แล้วก็ความแน่น ของ น็อตยึด ตัวนี้สามารถที่จะ ปรับ เอียงซ้ายขวาได้นะครับ ปรับเอียงซ้ายขวาได้ นี่ได้มาจากคุณแจ็คนะครับ แค่ คันบังคับตัวเดียวนะครับ สามารถที่จะ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวา เวลาพื้นไม่เสมอนะครับ เนี่ยล็อกได้เลยนะครับ อยู่เลย ใครสนใจเนาะ ใครที่มองหาขาทรายอยู่ไม่ว่าจะเป็นขาทรายสายล่าหรือว่าขาทรายที่จะใช้ในการแข่งขันแมตช์ที่เป็ดนักล่าจะจัดขึ้นเนี่ย สั่งวันเดียวเนาะ คุณแจ็คอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแถบภาคอีสาน สั่งวันเดียวของถึงเลยนะครับ ส่งงานด่วนได้เลย ใครที่ยังหาขาทรายดีๆแข็งๆเหมาะที่จะใช้งาน มองหาอยู่ ทักหาคุณแจ็คได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นขาทรายที่เป็ดนักล่าซื้อมานานแล้ว จากคุณน้ำอิงนะครับ ตัวนี้ ไม่พอใจนิดหน่อยก็เลยเปลี่ยนสปริงใหม่ให้แข็งขึ้นแต่ว่าด้วยคุณสมบัติของขาทรายชนิดนี้ซึ่งวัสดุเป็นเครปบ้าและก็ โลหะที่เป็นโครงสร้างเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงอ๋อแจ้งราคาได้เลยเนาะ ตัวนี้คุณน้ำอิงน่าจะขายอยู่ที่ ราวๆ 1,500 หรือว่า 1,800 นะครับปรับเอียงได้ด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ปรับเอียงได้ เป็นขาทรายที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมตัวนี้น้ำหนักเบากว่าประมาณ1ขีด ของคุณแจ็คเนี่ย คุณแจ็คขายอยู่ที่850รวมส่ง ของคุณน้ำอิงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,800 เพราะว่าเป็ดนักล่าซื้อ3ปีแล้ว ไม่มั่นใจในราคาเนาะว่าตัวที่เป็นรุ่นใหม่จะราคาเท่าไหร่ โอเค เชิญร่วมงานแข่งขัน ร่วมสนุก ไปเชียร์ได้นะครับไปเชียร์ได้ ใครที่ ไม่ได้ไปแข่งขันก็ไปเชียร์ได้ สอบถามเพิ่มเติมที่เป็ดนักล่านะครับ จาก ID Line ที่ปรากฏไว้ในจอตอนนี้ ใครยังไม่ได้ใบคุมปืนหรือว่ายังไม่ได้ location ต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้สั้นๆก็คือ เรื่องของขาทรายเนาะถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะได้ มาประจำการ ไม่ว่าจะเป็นสายล่าหรือว่านำมาแข่งขันก็แล้วแต่ โอเค คลิปนี้เอาสั้นๆ จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ